การค่ะวันนี้มีทั้งอำเภอสามโคกอำเภอเมืองปทุมธานีและอำเภอลาดหลุมแก้วอำเภอละ3เทศบาลอำเภอละ3เทศบาล
รวมทั้งปัจจุบันชุมชนและสถานที่ตามที่เห็นนี้ สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็มี
ก็ทุกท่านนะคะก็จะเข้าสู่สถานีเรียนรู้ทั้ง 5 สถานีนะคะ โดยที่ใครที่แล้วก็สำนักงานชลประทานจังหวัด รวมทั้ง VIP Organic Farm นะคะ สถานีที่ 3 จะเป็นในเรื่องของการตลาดแบบปกติและการตลาดแบบออนไลน์นะคะ ด้วยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสถานีสุดท้ายนะคะ
สถานีที่ 5
สถานีสุดท้ายก็จะมีสำนักงานประมงจังหวัดปทุมธานีค่ะ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปทุมธานี
ไม่แน่ใจอยู่ไหนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของในกระเป๋าที่ นะครับแล้วก็ใบประเมินผลทั้งหมดอยู่ 2 ชิ้นนะครับ ท่านสำคัญครับนี้
มียกมือนะคะ มียกมือ
ท่านใดไม่มียกมือนะครับเจ้าหน้าที่เราจะได้จัดให้นะครับ
มียกมืออยู่นะคะค่ะ
หนึ่งต้น ให้กับท่านเป็นของอภินันทนาการจากสำนักงานเกษตร ครับผมตอนนี้ทั้งหน่วยราชการและภาคีเครือข่ายเราก็เกษตรจังหวัดปทุมธานีในการให้สถานที่ในการจัดงาน Field Day ในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากเพจ
ตามอยู่เหมือนกันทาง Facebook นะครับตอนนี้ท่านก็ภารกิจเยอะทำงาน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเกษตรยังให้อันดับหนึ่งนะคะ
มากมาย ยังจะ
ใช่ค่ะในทุกๆครั้งเลยที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะแล้วก็หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ ต่อไป นับจากนี้ไปช่วงหลังปีใหม่เราก็จะได้ พบปะกันมากขึ้นถี่ขึ้นมากก็รักษาระยะห่างต่อกัน แต่ปีนี้ตอนนี้ก็ยังรักษาระยะห่างกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ของฟาร์มเผากลางเราก็มีการถ่ายทอดองค์ความรู้กรรมวิธีในการพวกเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันเพื่อทำให้สภาพแวดล้อมตลอดจนบรรยากาศหรือว่า
เพราะว่า ค่ะ
นานการสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี
โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี กับผมนายอัครภูมิสมแสงเกษตรจังหวัดปทุมธานี
นี้ ก็รู้สึกยินดี ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ Field Day ของปี 2565 เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ นะครับ ไม่หนี อย่างเช่นการทำเกษตรอินทรีย์ อย่างเช่นการทำเกษตรแปลงใหญ่การผลิต การรวมตัว เพื่อให้เกิดพลัง ในด้านการตลาด มีอำนาจต่อรองแบบเดิมๆเราใช้ ปุ๋ยเคมี เราใช้ยาเป็นที่รังเกียจทุกวันนี้นะครับเป็นที่รังเกียจของสังคม สินค้าที่ ผมเรียนหนังสือ สินค้า ส่งออกของประเทศไทย ใน3ตัวแรก ที่เป็นตัวสำคัญอยู่ ตลอดเกือบจะชั่วชีวิตครึ่งชีวิตกว่าๆนะครับเป็นอินทรีย์ล้วน 100% ควบคุมตั้งแต่การใช้น้ำ นาการกันร่วมกับกระทรวงอื่น ร่วมกับพาณิชย์ นะครับร่วมกับอุตสาหกรรม
และขอเรียนเชิญนะคะคุณ จะเข้าสู่สถานีที่1นะคะจำนวน 18 ท่านด้วยกันค่ะถุงผ้าสีเขียวค่ะ
เรียนเชิญกลุ่มที่ 1 ครับผม
ค่ะ
สำหรับท่านที่ได้รับถุงผ้าสีเขียวนะครับ กลุ่มที่3ได้เลยนะครับ พร้อมแล้วเจ้าหน้าที่นำเข้าสู่การเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ ไปสถานการณ์